สวัสดีจ้า มื้อนี้เราจะมากินตำไหลบัวกุ้งสดสะตอเด้อจ้าพริกแห้งห้าสิบเม็ดจ้า เผ็ดจัดจ้านพี่น้องจ้า เป็นตาเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า กินกับผักกาดหญ้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า จักจะเข้าบ่เข้าพี่น้อง แต่หนูก็มักค่ะผักกาดหญ้ามีกลิ่นหอมดีค่ะ รสชาติก็จะออกฝืดฝืดเฟือดเปรี้ยวๆนิดๆจ้ะ แล้วก็ หมูทอดจ้า กระดูกอ่อนกับ กับสามชั้นทอดจ้ะซื้อมาจากตลาดเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาพบกับช่องน้องหญิงกินแซ่
น้องหญิงกินแซ่บ
บ มื้อนี้ เมนูนำเสนอก็คือ ตำไหลบัวกุ้งสดสะตอจ้ะพี่น้องจ้าภาคสองจ้ะภาคสอง ภาคสองต่อจากของหญิงมด Channel เด้อจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ หญิงมด Channel เฮ็ดกินตอนเที่ยงค่ะแต่ว่าอันนี้เฮ็ดกินตอนค่ำจ้ะพี่น้องจ้า พอดีพอดีเพิ่นเพิ่งเลิกงานมาจ้ะหนูเหลือกุ้งไว้ให้เพิ่นอยู่ สิบกว่าโตจ้ะพี่น้องจ้า แบ่งไว้ตำให้เพิ่นกินนำจ้ะเดี๋ยวมาฮอดห้องจะให้ นั่งไห้อยู่เหงือกๆบ่ได้กินตำกุ้ง
มาได้จ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันข้าวเหนียวสามห่อนะจ้า
พี่น้องจ้าบ่เว้าหลายใจห่างมากินข้าวนำกันเด้อจ้า ก็จะมี หมูทอดจ้ะซื้อมาจากตลาดเด้อจ้ะ กระดูกอ่อนแล้วก็หมูสามชั้น
มีขนมเส้นน้ำจ้าพี่น้อง มาได้จ้ามากินน้ำกันจ้า
แล้วก็ผักกาดหญ้าจ้ะพี่น้องจ้าหนูอยากกินหนูไปเห็นอยู่ตลาดจ้ะเพิ่นมาขาย เดี๋ยวแป๊บนึง มาแซ่บๆจ้ะพี่น้อง
เอาไปไว้ฝั่งตัวเลย
มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
มาได้จ้าพี่น้องทางไทยทางเมืองนอกมากินน้ำกันนะจ้า
ตัวน้ำ
มีสตอน้ำจ้า มาได้จ้าทุกๆคน มากินน้ำกันนะจ้ามากินน้ำหญิงกับมดนะจ้า
จังไดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อจ้า
พี่น้องกุ้ง ตัวใหญ่ยั่วๆเด้งๆนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะจ้า ที่เขามาซอยเชียร์ซอยดันน้องหญิงกินแซ่บนะจ้า
ไหลบัวแซ่บจ้าพี่น้องจ้ากรอบดีจ้ะกุ้งก็กรอบสะตอก็แซ่บแซ่บบ่ทุกอย่างจ้ะพี่น้องบ่มีหยังที่ว่า เชฟหมดว่าบ่แซ่บ อืม
เฮ็ดเองแซ่บเอง
เขามา เขามา
อืม อืม น้ำปักปาก
อืมตัวเข้าเลยอ่ะ
ไม่ให้กิน
ตัว
บอกแล้ว
เข้ากล่อง
ไม่ให้เกลือ
ตัวเข้ากล่อง
กิน บอกแล้วไม่เกลืออยู่
อืม จัดแบบนี้อ่ะ
จำน้ำกันนะจ๊ะ
พี่น้องเห็นอยู่บ่จ๊ะ ไหลบัวกับสตอจ้ะ อืม
กินทั้งข้าวทั้งขนมเส้นเนาะ
ข้าว
จำน้ำปลาแดกเนาะ
กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ
ไหลบัวจะเป็นกรุบๆพี่น้อง
อืม กุ้งหวาน อืม
สตอ อืม อืม พี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บยั่วยั่วจ้า
อืม แซ่บจ้ะ รู้สึกมันจะอิ่มน้ำค่ะ
<laughs> เชฟอิ่มเหรอ
กินน้ำหลายจ้ะพี่น้องรู้สึกเหมือนจะอิ่มเหมือนจะแน่นค่ะ
ปรับของคุณ กินข้าวกันไปน้อพี่น้อง
สั่นให้
โตสันพลังสัน
พี่น้องจ้า
กินคือแมงแข้งอ่ะ
ขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยจ้าที่ถ่ายแต่มุมเก่าพี่น้องมันมันคือว่า มันถ่ายได้มุมเดียวจ้ะพี่น้องจ้า หันไปอีกหันหันไปทางขวาก็เป็นห้องน้ำหันไปทางซ้ายก็เป็นทางประตูออกค่ะ มันดูบ่ดีจ้ะหนูลองมาทุกมุมและจ้ะหนูว่ามุมนี้คือว่ามัน work ที่สุดละค่ะพี่น้อง
นี่สิมองลอง
อ่าคือว่า หนูต้องได้ไปบ้านน้าพุ่นเด้อจ้ะจั่งได้เปลี่ยนเห็นบรรยากาศใหม่ๆแหน่ แซ่บบ่คะ
แซ่บค่ะ
มันเป็นห้องสี่เหลี่ยมหน่อยๆนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ
โอ้โหเจ็บท้อง
ฮะ
รู้สึกว่าเจ็บท้อง ข้างขวา
จี๊ดๆเหรอ
อาการไม่ค่อยดี
อาการเพิ่นบ่ค่อยดีแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า
พี่น้องเจ็บท้องมาจ้ะเจ็บข้างขวานี่จ้ะ
กินอยู่ซื่อก็เจ็บท้องพี่น้อง
คล้ายๆว่า ระบบย่อยอาหารบ่ดีพี่น้องเรา เหมือนมัน เจ็บอยู่ข้างขวานี่จ้ะ
พี่น้องมียาดีหยังก็แนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้แหน่เด้อจ้าอ่า
อายุหลายเหรอระบบย่อยบ่ดีพี่น้อง
ระบบย่อยทางเดินอาหารเพิ่นบ่ค่อยดีจ้ะพี่น้อง
นี่ล่ะสาเหตุให้อ้วนเร็วพี่น้อง คลิปนี้ก็สีสั้นๆนะจ้าพี่น้อง ร่างกายบ่ค่อยดี <laughs> แต่ว่าเอามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะจ้าคิดฮอด เพื่อพี่น้องสิได้อัปเดตเห็นน้องหญิงซุมื้อซุมื้อ ให้เชฟลาก่อนละจ้า
จั่งใดก็ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยดัน ช่องน้องหญิงกินแซ่บนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องอยากให้เชฟมดเฮ็ดเมนูหยังพี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าเชฟมดก็คิดบ่ออกคือกันจ้าหาของกินแต่ละมื้อนี่จักสิเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า เพราะว่าทางนี้หนูก็มักแต่ตำเนาะจ้าพี่น้องจ้า เมนูอื่นก็บ่ค่อยได้เฮ็ดจ้าพี่น้อง พวกแกงพวกอิหยังก็โดนๆเทื่อจะเฮ็ดเทื่อหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ส่วนมากจะกินแต่ขนมเส้นนี่ล่ะจ้ะ
แนวมักของเด็ดของเด่นช่องหญิงกินแซ่บ
แม่นจ้ะ
ตำบักหุ่งขนมเส้น
สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าผู้นี้เพิ่นเจ็บท้องเพิ่นบ่ไหวเพิ่นจะไปกินยาจ้ะพี่น้องสิโตนเพิ่นจ้ะน้องหญิง
<laughs>
<laughs>
สำหรับมื้อนี้ก็ขอลากันนะจ้า
ขอลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย เลิฟ